สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะคุณผู้ชมโดยคุณผู้ชมคะในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมเราจะมาเริ่มต้นกันที่เรื่องของการซื้อขายออนไลน์นะซึ่งต้องบอกว่าในยุคที่การซื้อขายออนไลน์เนี่ยเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวนะคะคำถามสำคัญก็คือใครกันแน่ที่จะคุ้มครองผู้บริโภคนะคะโดยรัฐบาลค่ะได้เดินหน้าขับเคลื่อนมาตรการสำคัญค่ะเพื่อที่จะควบคุมแพลตฟอร์มชื่อดังอย่าง Lazada Shopee แล้วก็อีกกว่า สิบเจ็ด เว็บไซต์ค่ะเพื่อให้ปฏิบัติตามกฎหมายมาตรา ยี่สิบ ค่ะภายใต้พรบคุ้มครองผู้บริโภคฉบับใหม่หรือที่รู้จักกันในชื่อของ DPS นะคะโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะนายอนุกูลพฤกษานุศักดิ์ค่ะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้เปิดเผยนะคะว่ารัฐบาลโดยสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า อี ที ดี เอ ค่ะได้เดินหน้าบูรณาการความร่วมมืออย่างเป็นระบบค่ะเพื่อที่จะป้องกันแล้วก็รับมือกับปัญหาการหลอกลวงทางออนไลน์ค่ะโดยเฉพาะการกำกับดูแลแพลตฟอร์มดิจิทัลนะคะภายใต้กฎหมาย DPS ซึ่งราชกิจจานุเบกษาก็ได้ประกาศในเรื่องของกำหนดรายชื่อบริการแพลตฟอร์มดิจิทัลนะคะประเภทตลาดสินค้าค่ะที่ต้องปฏิบัติตามมาตรการ ยี่สิบ แห่งพระราชกิจจากฤษฎีกาการประกอบบริการแพลตฟอร์มที่ต้องแจ้งให้ทราบพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะโดยได้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปค่ะโดยจำนวน สิบเก้า แพลตฟอร์มดังนี้นะคะในเรื่องของ Shopee นะคะอย่างแรกเลยนะคะแล้วก็ สอง Lazada นะคะ สาม วัน ทู คา ค่ะ แล้วก็ประกาศซื้อขายรถยนต์มือสองนั่นเองนะคะ สี่ Grab ค่ะ ห้า ขายดี ดอท คอม ค่ะ หก เอส ไอ เอ D Auction นะคะ System นะคะโดยแล้วก็ เจ็ด เป็น ไลน์ Shopping ค่ะ แปด Alibaba ค่ะ เก้า Knock Knock นะคะ สิบ AliExpress นะคะ สิบเอ็ด Dishop ค่ะ สิบสอง รักเหมานะ สิบสาม เถาเป่าค่ะ สิบสี่ เอส ซี จี Home ค่ะ สิบห้า วันสยามแอปพลิเคชัน สิบหก Ready Plastic Auction นะคะ สิบเจ็ด Root Platform แล้วก็ สิบแปด Temu สิบเก้า eBay ค่ะ โดยทั้ง สิบเก้า แพลตฟอร์มเนี่ยคุณผู้ชมก็จะมีหน้าที่ในการเพิ่มเติมนะคะตามมาตรการม สองสิบ ค่ะภายใต้กฎหมาย DPS ค่ะที่ต้องดำเนินการเพิ่มเติมนอกจากหน้าที่ทั่วไปก็ได้แก่เรื่องของ หนึ่ง การประเมินความเสี่ยงนะคะแล้วก็จัดทำมาตรการบริหารความเสี่ยงที่มีประสิทธิภาพนะคะ สอง เรื่องของการดำเนินการอื่นๆตามประกาศของคณะกรรมการค่ะอย่างเช่นการเก็บรวบรวมข้อมูลผู้ขายก่อนอนุญาตให้ขายหรือโฆษณาสินค้าที่ต้องมีมาตรการนะคะตรวจสอบหลักฐานที่เกี่ยวข้องก่อนเปิดขายสินค้าที่มีข้อกำหนดในเรื่องของมาตรฐานนั่นเองนะคะ สาม ในเรื่องของการแสดงข้อมูลมาตรฐานสินค้าอย่างชัดเจนบนหน้าร้านค้าค่ะ สี่ เรื่องของกลไกแจ้งเตือนค่ะแล้วก็นำออกสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานนะคะ ห้า เรื่องของการกำหนดบทลงโทษค่ะคุณผู้ชมสำหรับผู้ประกอบการที่ฝ่าฝืนนะคะโดยนายอนุกูลเนี่ยได้มีการระบุนะคะว่าแพลตฟอร์มดิจิทัลดังกล่าวข้างต้นเนี่ยถือเป็นแพลตฟอร์มประเภทสินค้าออนไลน์ที่เข้าข่ายเสี่ยงสูงเลยทีเดียวนะแล้วก็อาจจะส่งผลกระทบในวงกว้างค่ะแล้วก็มีลักษณะของมูลค่าธุรกรรมในราชอาณาจักรนะคะเกิน หนึ่งร้อย ล้านบาทต่อปีหรือไม่ได้จดทะเบียนนะคะกับทาง ดี บี ดี ค่ะแต่มีผู้ประกอบการ หนึ่งร้อย รายขึ้นไปนะคะหรือไม่ได้จดทะเบียนกับ ดี บี ดี แต่ว่ามีผู้ใช้บริการเกินกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยต่อเดือนนะคะหรือว่ามีผู้ใช้บริการสามารถกระทำการใดโดยไม่มีมาตรการควบคุมดูแลที่มีประสิทธิภาพนะคะทั้งนี้ยังมีแพลตฟอร์มดิจิทัลอีกจำนวนมากเลยนะคะคุณผู้ชมที่ยังอยู่ในช่วงของการตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมค่ะหาก อี ที ดี เอ พบว่าเข้าเกณฑ์ข้างต้นเนี่ยคุณผู้ชมก็จะมีการประกาศรายชื่อเพิ่มเติมนะคะตามที่มสองสี่กำหนดให้มีการทบทวนรายชื่อแพลตฟอร์มเป็นประจำทุกปีค่ะดังนั้นนะคะรายชื่อประกาศข้างต้นเนี่ยอาจจะมีการเพิ่มลดหรือว่ามีการปรับเปลี่ยนได้ตามลักษณะของการให้บริการเบื้องต้นต่อไปนะคะ มาต่อกันที่เรื่องของความภาคภูมิใจกับการท่องเที่ยวของประเทศไทยนะกับการรับรางวัลระดับสากลของการท่องเที่ยวชุมชนในไทยนั่นเองค่ะเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะนางสาวศศิการวัฒนจันทร์ค่ะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้เปิดเผยนะคะว่าชุมชนท่องเที่ยวต้นแบบของทางองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนหรืออปท.รวมถึงหน่วยงานภาคีเครือข่ายในพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนเนี่ยได้มีการรับรางวัลการท่องเที่ยวระดับภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกค่ะจากทางสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกหรือ พี เอ ที เอ ค่ะซึ่งปีนี้ถือว่าเป็นปีแรกนะคะที่ชุมชนไทยได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะ พาต้าแกรนด์อวอร์ด สองพันยี่สิบห้า นะคะก็นับว่าเป็นความสำเร็จที่สะท้อนถึงการยอมรับกระบวนการทำงานแล้วก็ผลลัพธ์ของการพัฒนาเรื่องของการท่องเที่ยวสู่ความยั่งยืนของประเทศไทยค่ะโดยสามารถที่จะคว้ารางวัลด้านของความยั่งยืนแล้วก็ความรับผิดชอบต่อสังคมรวมทั้งสิ้น หก รางวัลด้วยกันดังนี้รางวัลชนะเลิศ พาต้าแกรนด์อวอร์ด สองพันยี่สิบห้า นะคะผลงานการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมนะคะวิสาหกิจชุมชนกลุ่มโฮมสเตย์บ้านนาต้นจันนะคะอย่างยั่งยืนคว้ารางวัลชนะเลิศด้านของความยั่งยืนและก็ความรับผิดชอบต่อสังคมค่ะรางวัลปาต้าโกอวอร์ดอีก ห้า รางวัลประกอบไปด้วยประเภทของ Best Climate Action Initiative นะคะ Destination ก็คือต้นแบบของการท่องเที่ยวโดยชุมชนที่ปลดปล่อยคาร์บอนอย่างสมดุล สอง ประเภทของ Tourism for All ค่ะ Best Inclusion and Diversity Initiative นะการริเริ่มด้านของการมีส่วนร่วมของคนทุกกลุ่ม แล้วก็ความแตกต่างความหลากหลายที่ดีที่สุดนะคะแล้วก็ประเภทของ Destination Resilience นะคะพื้นที่สร้างสรรค์ค่ะสู่การพลิกฟื้นนะคะคืนเมืองเก่าสงขลาสู่ย่านเมืองเก่าที่มีชีวิตนะคะสี่ประเภทของ Best Women นะคะ Empowerment Initiative นะคะพลังสตรีนะคะกับการขับเคลื่อนการท่องเที่ยวโดยชุมชนค่ะกรณีศึกษาบ้านสันทางหลวงจังหวัดเชียงรายนั่นเองนะคะแล้วก็ ห้า ในประเภทของ Best Youth Empowerment Initiative นะคะกลุ่มของชวนน้องออมถวายพ่อหลวงค่ะองค์การสาธารณประโยชน์นั่นเองโดยนางสาวสศิการก็ได้กล่าวนะคะว่ารางวัลทั้งหมดนี้เนี่ยคุณผู้ชมเป็นผลมาจากการดำเนินงานภายใต้ปรัชญาการทำงาน Co-Creative นะคะที่เน้นในเรื่องของการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนทั้งในเรื่องของการร่วมกันคิดร่วมวางแผนร่วมปฏิบัติร่วมรับผิดชอบแล้วก็ร่วมรับผลประโยชน์นะแล้วก็ร่วมเป็นเจ้าของตามหลักเกณฑ์ของการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนระดับโลกนั่นเองนะผ่านกระบวนการพัฒนาอย่างมีส่วนร่วมแล้วก็การติดตามการประเมินผลลัพธ์อย่างต่อเนื่องร่วมกับชุมชนท่องเที่ยวแล้วก็ภาคีเครือข่ายในพื้นที่พิเศษนะคะชุมชนท่องเที่ยวที่ได้รับรางวัลนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะเป็นต้นแบบนะคะในการขยายองค์ความรู้แล้วก็ยกระดับจุดหมายปลายทางด้านการท่องเที่ยวของไทยเราเนี่ยให้มีคุณภาพแล้วก็มีมาตรฐานในระดับสากลด้วยนะคะรองรับตลาดนักท่องเที่ยวคุณภาพสูงตามนโยบายของรัฐบาลนะคะที่จะมุ่งเน้นสร้างรายได้จากกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มีศักยภาพนะเพื่อที่จะมีการสร้างรายได้กระจายโอกาสอย่างยั่งยืนค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักเบรกสักครู่หนึ่งแล้วกลับมากับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ศูนย์รวมจิตใจของปวงชนชาวไทย
ค่ะกลับมากับช่วงต่อไปของรายการนะคะกลับมาอีกครั้งนะคุณผู้ชมกับงานกระเทาะสนิมกริชครั้งที่สี่นะคะกับงานที่ถ่ายทอดคุณค่าของประวัติศาสตร์แล้วก็วัฒนธรรมค่ะจัดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะณวัดมัชฌิมวาสพระอารามหลวงนะคะย่านเมืองเก่าสงขลาค่ะเพื่อที่จะสืบสานและฟื้นฟูมรดกภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านสัตวุธของภาคใต้ค่ะโดยได้รับเกียรติจากนายโชตินรินทร์เกิดสมค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะคะมาเป็นประธานในพิธีเปิดด้วยนะโดยงานนี้จัดขึ้นภายใต้ความร่วมมือค่ะระหว่างสถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนานะคะมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ แล้วก็ทางสมาคมสตรีนักธุรกิจ และวิชาชีพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์จังหวัดสงขลานะโดยกิจกรรมนี้ค่ะคุณผู้ชมไม่เพียงแต่เป็นการอนุรักษ์กริชนะคะอาวุธโบราณที่เป็นเอกลักษณ์ของภาคใต้หากแต่ยังมุ่งกระตุ้นให้เกิดความภาคภูมิใจค่ะในมรดกทางวัฒนธรรมแล้วก็สร้างรายได้ให้กับช่างฝีมือกริชในพื้นที่ภาคใต้แล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านนะอย่างเช่นอินโดนีเซียแล้วก็มาเลเซียที่มีรากเหง้าทางศิลปะวัฒนธรรมร่วมกันค่ะโดยในช่วงเช้าของวันนั้นนะคะก็มีการบวงสรวงครูบาอาจารย์ค่ะตามขนบความเชื่อโบราณนะเพื่อที่จะสร้างความเป็นสิริมงคลพร้อมทั้งมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมชั้นสูงของชาติค่ะอย่างเช่นโขนสงขลานครินทร์ค่ะจากทางสถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนานะคะที่ถ่ายทอดเรื่องราววรรณคดีไทยอย่างวิจิตรตระการตาค่ะทั้งนี้โขนเองก็ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของโลกจากองค์การยูเนสโกในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะซึ่งก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะในขณะที่ทางด้านของโนราเองค่ะซึ่งเป็นนาฏศิลป์พื้นบ้านของภาคใต้ค่ะก็ได้รับการขึ้นทะเบียนตามมาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ยิ่งตอกย้ำถึงคุณค่าทางวัฒนธรรมที่ชาวไทยเนี่ยควรที่จะหวงแหนค่ะภายในงานยังมีการแสดงโนราโรงครูจากคณะประกายศิลป์เพชรสกุลค่ะโดยในช่วงระหว่างที่ทางคณะทำการแสดงนะก็ได้นายมงกิตติมศักดิ์นะคะนั่นก็คือท่านผู้ว่าโชตินรินทร์เกิดสมนั่นเองนะคะโดยหลังจากที่มีการชมโนราไปแล้วนะคะก็มีการเปิดเสวนาค่ะคุณผู้ชมเพื่อที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ในด้านของประวัติศาสตร์นะคะแล้วก็ความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับกริชนะคะโดยหัวข้อเสวนาก็คือกริชในลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลานะคะผ่านมุมมองประวัติศาสตร์แล้วก็การค้าคาบสมุทรนะคะโดยได้มีการเชิญอาจารย์ปริญญาสัญญเดชค่ะซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญสัตวุธไทยโบราณนะแล้วก็เป็นนักสะสมด้วยนะคะอาจารย์สมพงษ์พรหมณีค่ะนักประวัติศาสตร์ท้องถิ่นพัทลุงนะคะแล้วก็เป็นนักสะสมกริชแล้วก็สัตวุธไทยโบราณนะแล้วก็คุณจิรวุฒิบุญรัศมีค่ะนักประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของสงขลานะคะแล้วก็เป็นนักสะสมกริชแล้วก็สัตวุธไทยโบราณอีกด้วยนะคะมาร่วมแลกเปลี่ยนมุมมองอย่างลึกซึ้งจึงเรียกได้ว่างานกระเทาะสนิมกริชเนี่ยคุณผู้ชมไม่ได้เป็นเพียงแค่งานแสดงศิลปะวัฒนธรรมแต่เพียงเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมแต่ยังเป็นการประกาศคุณค่าของมรดกไทยสู่สากลค่ะพร้อมทั้งส่งต่อศรัทธาและความภาคภูมิใจและจิตวิญญาณของผู้คนแดนใต้ให้ยังคงงดงามค่ะเดี๋ยวในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมเรามีบทสัมภาษณ์นะคะแล้วก็บรรยากาศในงานมาให้ชมกันด้วยนะคะไปชมกันเลยค่ะ
ก็วันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดี ที่ได้มีงานเคาะสนิมกริชในครั้งที่สี่นะคะก็นับว่าเป็นโครงการที่มีคุณค่ายิ่งนะคะวันนี้ครั้งที่สี่จัดได้ดีมากนะคะซึ่งก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าที่มาให้เกียรติเป็นประธานในวันนี้ขอบคุณคุณปัญญาภูลศิลป์ซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นหนึ่งหนึ่งในเก้าสิบของบุคคลต้นแบบของของของภาคใต้ของสหพันธ์สมาคมนะคะก็วันนี้ในการงานของกริชในครั้งนี้ก็จัดได้ค่อนข้าง ดีมากทีเดียวมีความพร้อมเพรียงมีการแสดงกริชซึ่งซึ่งที่มาในวันนี้ก็ถือว่าเอามาเยอะนะคะแต่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะพวกชุม ชุมชนที่ในเรื่องของกริชที่มาแม้กระทั่งที่กรุงเทพก็มาด้วยแล้วมาแม้กระทั่งทุกจังหวัดในภาคใต้ด้วยซ้ำถึงนราธิวาสปัตตานียะลานะคะก็ถือว่า ทรงคุณค่ายิ่งในครั้งนี้ซึ่งถือเป็นครั้งที่สี่นะคะแล้วเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่างานครั้งที่ห้าที่หกและครั้งต่อๆไป ทุกทุกทุกที่ที่ทำเรื่องโครงการของเคาะสนิมกริชเนี่ยจะมีการพัฒนาแล้วก็เราก็จะต่อยอดไปให้ให้ให้มันมากกว่านี้นะคะก็วันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะทุกๆท่านที่มาร่วมในงานวันนี้นะคะ
ครับผมรู้สึกเป็นเกียรติและก็ยินดีนะครับที่มาแสดงในงานครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับและก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาแสดงนะครับในงานเพราะ โนรานะครับเป็นศิลปะ การแสดงพื้นบ้านของภาคใต้และก็ควบคู่อยู่กับ ศาสตราวุธนะครับที่ จัดงานในวันนี้ก็โนราได้นำนะครับศาสตราของโนรานะครับเครื่องมือเครื่องใช้ที่ใช้ในอุปกรณ์ในการแสดงโนราอย่างเช่นพระขัน มีดหมอและก็กริชนะครับที่มาโชว์และก็มากล่าวบทแสดงนะครับโชว์ในงานถือว่า โนรานะครับเหมาะสมกับงานนี้นะครับและก็รู้สึก ยินดีนะครับถือว่าเป็นโอกาสดีของชาวคณะมโนราที่มาแสดงในงานนี้ครับ
อ่าผมโนรารุ่น ท่าข้ามมีความยินดีและมีความรู้สึกยินดีปลื้มจิตปลื้มใจที่ท่านผู้ว่ามาในห้านโชว์กริชชมกริชของโบราณตลอดถึงขณะผมได้มารำโนราในวันนี้เพราะเป็นศิลปะโบราณที่เกี่ยวข้องกับสัตว์ราวุธเช่นกริชเช่นประกันเช่นเมจนกเช่นเมดครอกสิ่งต่างๆสัตว์ราวุธในทางปากใต้นี้และท่านผู้ว่าก็ได้มาดีโบงในโรงโนราด้วยครับในวันนี้ผมดีใจมากครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เป็นงานกระเทาะสนิมกริชครั้งที่สี่นะครับแล้วก็เป็นงานที่รวบรวมเอา อาวุธต่างๆของนักสะสมเนี่ยมาจัดแสดงไว้ใน วัดกลางแห่งนี้นะครับในวันนี้แล้วก็วันนี้เนี่ยในส่วนของกระผมเนี่ยได้เอาเอากริชสกุลช่างสงขลามาจัดแสดงเพื่อให้ได้ผู้คนได้มาชื่นชมในความงดงามของกริชสกุลช่างสงขลากริชสกุลช่างสงขลาเนี่ยเป็นกริชที่มีวิวัฒนาการมาจากกริชจีริบอลในยุคที่ท่านดาโตโมกรเนี่ยท่านได้เดินทางเข้ามาตั้งรกรากที่หัวเมืองสงขลาหรือเมืองซิงกอราใน เมืองซิงกอราในอดีตนะครับแล้วก็ได้มีการเอากริชพกพากริชเข้ามาด้วยแล้วก็คนในพื้นที่สงขลาเนี่ยหรือสิงกอราเดิมเนี่ยได้ชื่นชอบในวัฒนธรรมการเหน็บกริชหรือการพกกริชเนี่ยก็เลยได้มีการพัฒนาหรือรังสรรค์กริชขึ้นจากกริชจิริบอลก็เป็นกริชสกุลช่างสงขลากริชสกุลช่างสงขลาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะพบบริเวณรอบลุ่มทะเลสาบสงขลาและในพื้นที่ตั้งแต่นครศรีธรรมราชตรังสงขลาแล้วก็พัทลุงที่เจอเยอะๆเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยกริชสกุลช่างสงขลาเนี่ยได้มีวิวัฒนาการต่อไปยังกริชปัตตานีเหตุที่มีการวิวัฒนาการต่อไปเป็นกริชปัตตานีเนี่ยเนื่องจากว่าในยุค รัตนโกสินทร์ตอนต้นเนี่ย หัวเมืองปัตตานีเนี่ยมีการแข็งเมืองเพราะมีการแข็งเมืองเนี่ย รัชกาลที่หนึ่งหรือพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเนี่ยได้ส่งกรมพระราชวังบวรเนี่ยมาตีเมืองปัตตานีหลังจากที่ตีเมืองปัตตานีได้แล้วเนี่ยท่านก็ส่งให้พระจนะไปปกครองดูแลหัวเมืองปัตตานีหัวเมืองปัตตานีเนี่ยเดิมเนี่ยเขาก็มีกริชอยู่แล้วด้วยเช่นเดียวกันแต่ว่า พอเห็นท่าน พระจนะเหน็บกริชสกุลช่างสงขลาไปเนี่ยเขาก็มีการวิวัฒนาการกริชจากกริชสกุลช่างสงขลาเป็นกริช ปัตตานีในยุคปัจจุบันบรรยากาศในวันนี้เนี่ยก็มีนักสะสมที่มานำกริชมาให้ท่านผู้ชมได้ชมเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับซึ่งมีโอกาสน้อยครั้งที่จะมีบรรยากาศในลักษณะแบบนี้เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นของนักสะสมและก็นักสะสมเนี่ยจะหวงแหนมาก เนี่ยแล้วก็ โอกาสเนี่ยน้อยมากที่จะได้ชม ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับ ผู้ชมที่เข้ามาชมในงานในวันนี้ครับซึ่งเป็นบรรยากาศที่ดีมากครับมีการพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันแล้วก็เป็นการนำของสะสมที่เป็นของรักของหวงของแต่ละคนเนี่ยมาให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ
กลับมากับช่วงต่อไปของรายการนะคะคุณผู้ชมมาที่ช่วงของ วงการภาพยนตร์ไทยบ้านเรากันบ้างนะคะโดยไทยอินโดนีเซียค่ะได้มีการฉลอง เจ็ดสิบห้า ปี สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตนะคะอวดหนังคุณภาพ สอง ประเทศนะคะโดยไทยเนี่ยได้มีการส่ง ไป สาม เรื่องด้วยกันนะก็คือรักนะซุปซุปนะผู้บ่าวนิกะนักรบมนตราแล้วก็ตำนานแปดดวงจันทร์นะจะฉายให้กับชาวอินโดนีเซียที่ได้รับชมฟรีค่ะณโรงภาพยนตร์ ซี จี วี Cinema ณกรุงจาการ์ตาค่ะโดยเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะนางรัชนกโคจรานนท์ค่ะรองปลัดกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้เป็นประธานร่วมนะคะในพิธีเปิดงานเทศกาลภาพยนตร์ไทยอินโดนีเซียนะคะณกรุงจาการ์ตาสาธารณรัฐอินโดนีเซียค่ะโดยมีนายประพันธ์ดิษยทัตค่ะเอกอัครราชทูตไทยนะคะประจำสาธารณรัฐอินโดนีเซียค่ะเอนดะทีดีเรตโนอาสตูตีค่ะอธิบดีกรมการทูตวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมอินโดนีเซียนะแล้วก็แขกผู้มีเกียรติรวมไปถึงสื่อมวลชนที่มาเข้าร่วมณโรงภาพยนตร์ ซี จี วี Grand อินโดนีเซียด้วยนะคะโดยนางรัชนกก็ได้กล่าวว่าภาพยนตร์เนี่ยเป็นศาสตร์แขนงหนึ่งค่ะที่มีเสน่ห์แล้วก็ทรงพลังมากๆนะคะภาพยนตร์เนี่ยสามารถที่จะเผยแพร่แล้วก็ถ่ายทอดความคิดความเชื่อแล้วก็ความเข้าใจระหว่างผู้คนที่ได้รับชมโดยไม่มีข้อจำกัดในด้านของเวลาสถานที่และเงื่อนไขนอกจากนี้เนี่ยภาพยนตร์ยังมีคุณค่าในแง่ของการบันทึกประวัติศาสตร์ความทรงจำแล้วก็เหตุการณ์ต่างๆนะคะอีกทั้งชาวอินโดนีเซียก็นิยมชื่นชอบภาพยนตร์ไทยและศิลปินนักแสดงจากประเทศไทยค่ะและภาพยนตร์ของชาวอินโดนีเซียเนี่ยก็ได้รับความนิยมในประเทศไทยผ่านช่องทางสตรีมมิ่งออนไลน์แพลตฟอร์มต่างๆนะขอให้เกิดการรับรู้ระหว่างประชาชนสองประเทศค่ะแล้วก็ส่งผลต่อภาคของการท่องเที่ยวขับเคลื่อนเศรษฐกิจทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อมนะคะนางรักชนกก็ได้กล่าวนะคะว่ากระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยเป็นหนึ่งในหน่วยงานขับเคลื่อนอุตสาหกรรมภาพยนตร์ของไทยค่ะแล้วก็การส่งเสริมภาพยนตร์ไทยในต่างประเทศและในโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีนะคะของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยแล้วก็อินโดนีเซียนะคะกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้มีการคัดเลือกภาพยนตร์ค่ะที่มีคุณภาพนะคะแล้วก็ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากทางกระทรวงวัฒนธรรมจำนวน สาม เรื่องด้วยกันนะแล้วก็ยังได้รับการสนับสนุนภาพยนตร์จากทางฝ่ายอินโดนีเซียจำนวน สาม เรื่องค่ะเพื่อที่จะนำมาจัดฉายให้กับชาวอินโดนีเซียได้รับชมณโรงภาพยนตร์ ซี จี วี Cinema ค่ะผ่านการสนับสนุนนะคะของสถานเอกอัครราชทูตณกรุงจาการ์ตานะคะประกอบไปด้วยช่วงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะมีการฉายภาพยนตร์ไทยเรื่องรักนะซุปซุปนะคะหรือว่า My Love is Soup ค่ะแล้วก็ภาพยนตร์อินโดนีเซียเรื่อง Bintang Kecil ค่ะแล้วก็วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะมีการฉายภาพยนตร์ไทยอินโดนีเซียเรื่องผู้บ่าวนิกะจากประเทศไทยนะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งของอินโดนีเซียเก็กโตโกเซบาลาจากอินโดนีเซียนะคะแล้วก็วันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเรื่องของนักรบมนตราตำนาน แปด ดวงจันทร์มันตรา Warrior จากทางประเทศไทยนะคะ แล้วก็เรื่องจัมโบ้จากทางอินโดนีเซียณโรงภาพยนตร์ ซี จี วี Grand Indonesia นั่นเองนะคะ มาที่หนึ่งภาพยนตร์ที่แฟนๆเว็บตูนรอคอยค่ะคุณผู้ชม เรื่องนี้มีชื่อว่า Omniscient Reader ค่ะ หรือว่าชื่อภาษาไทยนะว่าอ่านชะตาวันสิ้นโลกนะ ซึ่งต้นฉบับเนี่ยคุณผู้ชมก็คือนวนิยายออนไลน์เกาหลีสุดฮิตค่ะ ที่ถูกดัดแปลงมาเป็นเว็บตูน แล้วก็ล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมกำลังจะกลายเป็นภาพยนตร์เกาหลีฟอร์มยักษ์นะคะ ที่มีนักแสดงนำก็คืออีมินโฮ อันโยซอป ชินซึงโฮ นานะ จีซู แล้วก็คอนอึนซองนะ เรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยให้คุณผู้ชมลองนึกถึงว่าภาพโลกที่จู่ๆเปลี่ยนไปกลายเป็นเกม Survival นะคะที่เหมือนกับนิยายนะคะแฟนตาซีขึ้นมาจริงๆ โดยพระเอกของเรื่องนี้มีชื่อว่าคิมดกจาค่ะ เขาเป็นมนุษย์ปุถุชนธรรมดาที่ชอบอ่านนิยายออนไลน์เรื่องหนึ่งค่ะ ที่มีชื่อว่า Three Way to Survive the Apocalypse นะคะ หรือว่า สาม วิธีเอาตัวรอดในวันสิ้นโลกค่ะ ซึ่งเขาเนี่ยอ่านเรื่องนี้มา สิบ ปีเพียงคนเดียวค่ะเพราะว่าไม่มีใครเนี่ยสนใจเรื่องนี้เลย แต่แล้ววันหนึ่งค่ะ ชะตาของโลกก็พลิกผันค่ะ เมื่อนิยายที่เขาอ่านมาตลอดกลับกลายเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงซะอย่างนั้นนะคะ เมื่อโลกเนี่ยต้องเข้าสู่โหมดหายนะมี monster ด่านทดสอบผู้รอดชีวิตที่ต้องต่อสู้กันนะคะ และเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนเดียวที่อ่านทุกตอนจนจบนะคะ เขาก็เลยรู้อนาคตทั้งหมดนะคะ ว่าใครรอดใครร่วง แล้วก็ด่านต่อไปจะต้องเจอกับอะไรนะคะ โดยดกจาเนี่ยจะรู้ก่อนทั้งหมดเลยนะ ซึ่งในชีวิตจริงดกจาก็ต้องจับมือกับยูจุงยอกค่ะ พระเอกนิยายที่เขาอ่านนั่นเองนะ ซึ่งเป็นชายผู้เก่งกาจทั้งในเรื่องของการต่อสู้แล้วก็การเอาตัวรอดนะคะ แล้วก็เต็มไปด้วยเรื่องความลับแล้วก็ความเจ็บปวดค่ะ เมื่อโลกเนี่ยไม่ใช่ของใครเพียงคนเดียวอีกต่อไป ความรู้ล่วงหน้าคืออาวุธเดียวที่ทางดกจามี แล้วก็ความไว้ใจคือสิ่งที่เขาต้องเดิมพันนะคะ แล้วก็แนวทางของภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยคุณผู้ชมก็จะกระชับขึ้นนะคะ แตกต่างจากเว็บตูนซึ่งมีรายละเอียดที่เยอะมากๆนะคะ โดยจะโฟกัสที่เรื่องของอารมณ์นะคะ แล้วก็การเอาชีวิตรอด การเสียสละ แล้วก็ความลึกของจิตใจมากกว่านะคะ ก็จะเน้นไปที่แอคชั่นดราม่าซึ่งหนังเนี่ยก็อาจจะเลือกเฉพาะฉากสำคัญนะที่จะเน้นพลังจากพระเอก แล้วก็ความสัมพันธ์แต่ตัวละครอื่นๆนะ สิ่งที่เป็นจุดเด่นของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือ ความรู้สึกของคนที่รู้ล่วงหน้า แต่ก็ยังเลือกที่จะปล่อยหรือจะช่วยนะคะ คนอื่นตามดวงชะตา ถ้าใครดู Squid Game หรือว่า Alice in Borderland เนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าคล้ายๆกับเรื่องนี้นะคะ แต่ว่าเรื่องนี้จะมีความลึกและก็มีจิตวิญญาณมากกว่านะคะ เพราะว่าไม่เพียงแต่เป็นการเอาตัวรอดอย่างเดียว แต่ว่ามันคือการเขียนเรื่องราวขึ้นใหม่ด้วยตัวของพวกเขาเองด้วยนะคะ เตรียมตัวร่วมเปิดบันทึกแห่งโชคชะตานะคะ ที่จะพลิกโลกทั้งใบไม่ให้เหมือนเดิมอีกต่อไปกับคิมดกจาในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในโรงภาพยนตร์ค่ะเอาล่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักเบรกสักครู่หนึ่งแล้วกลับมากับช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ
จากการวิจัยพบว่าหนูที่ได้รับควันบุหรี่ไฟฟ้าจะหาอาหาร ได้ช้า เนื่องจากนิโคตินทำให้เซลล์สมองอักเสบส่งผลต่อการประมวลผล ดูดิ ยังหาไม่เจอ ช่วยเขาหน่อย ช่วยเขาอีก ช่วยเขาอีก นี่ช่วยสุดๆแล้วนะ
มีผลต่อสมองด้วยเหรอเนี่ย มีผลต่อสมองด้วยเหรอเนี่ย มีผลต่อสมองด้วยเหรอเนี่ย
ค่ะมาที่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะคุณผู้ชมเรื่องเล่าในต่างแดนวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับดินแดนมรดกโลกในแถบแอฟริกาตะวันตกนะมีแม่น้ำสายหนึ่งในประเทศไนจีเรียค่ะที่ไม่เพียงแต่เป็นแหล่งน้ำธรรมดานะคะคุณผู้ชมแต่ว่าเป็นแม่น้ำแห่งความเชื่อแรงศรัทธานะคะแล้วก็พลังศักดิ์สิทธิ์ที่สืบทอดมาหลายร้อยปีเลยทีเดียวนะคะโดยที่นี่เนี่ยคุณผู้ชมแม่น้ำแห่งนี้มีชื่อว่าแม่น้ำโอชุนค่ะตั้งอยู่ที่เมืองโอชุนนะคะโอโซโบก็ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากยูเนสโกในปีคศสองพันห้าค่ะซึ่งเหตุที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกนั้นไม่ใช่เพียงเพราะคุณค่าทางทรัพยากรธรรมชาติอย่างเดียวแต่ว่าที่นี่เนี่ยคือศูนย์กลางของประเพณีโอริชาค่ะซึ่งเป็นระบบความเชื่อของชาวโยรูบาที่ผสมผสานเรื่องของเทพเจ้าพิธีกรรมแล้วก็ธรรมชาติอย่างงดงามเลยทีเดียวนะเมื่อพูดถึงเทพีโอชุนในตำนานของชาวโยรูบาเล่าเอาไว้นะคะว่าโอชุนคือหนึ่งในเทพโอริชาเทพที่เป็นจิตวิญญาณแห่งธรรมชาติค่ะซึ่งแต่ละองค์ก็ล้วนมีบุคลิกและก็หน้าที่เฉพาะของตนนะโอชุนเป็นเทพีแห่งความรักและความอุดมสมบูรณ์ความงามแล้วก็แม่น้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะว่ากันว่าเมื่อเทพโอริชาถูกส่งลงมายังโลกเพื่อสร้างมนุษย์และธรรมชาติค่ะเทพชายทั้งหลายกลับไม่ยอมให้โอชุนมีบทบาทใดๆค่ะเพราะว่าเธอเนี่ยเป็นเพียงสตรีดังนั้นจึงถอนตัวออกจากการสร้างโลกแต่ผลที่ตามมาก็คือไม่มีสิ่งใดในโลกสามารถเจริญงอกงามได้เลยหากไร้ซึ่งพลังแห่งความอ่อนโยนของเธอนะคะเมื่อเหล่าเทพชายรู้ตัวว่าโลกที่พวกเขาสร้างไม่มีชีวิตไม่มีความรักไม่มีน้ำพวกเขาจึงยอมคุกเข่าขอให้โอชุนกลับมาค่ะเธอจึงกลับมาพร้อมกับเสียงหัวเราะสายน้ำและดอกไม้แห่งชีวิตทำให้โลกเริ่มมีแม่น้ำมีความงอกงามแล้วก็มีความรักอีกครั้งซึ่งนับจากนั้นเป็นต้นมาค่ะผู้คนก็เลยเคารพบูชาเทพีโอชุนในฐานะของมารดาแห่งแม่น้ำแล้วก็ผู้ผู้มอบชีวิตใหม่นะคะโดยชาวแอฟริกันบราซิลจำนวนมากค่ะคุณผู้ชมยังคงเชื่อมั่นแล้วก็ส่งต่อความเชื่อในเรื่องของเทพีโอชุนมารุ่นต่อรุ่นเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าสำหรับพวกเขาแล้วนะคะเทพีโอชุนไม่เป็นเพียงแค่เทพแห่งแม่น้ำค่ะแต่ว่าเป็นผู้รักษารักแท้ในโลกนะคะว่าคุณเนี่ยมีหัวใจรักใครอย่างบริสุทธิ์จริงๆนะคะโอชุนจะเห็นหัวใจนั้นค่ะแล้วก็นำพาเส้นทางความรักของคุณเบ่งบานแม้ว่าจะอยู่ไกลกันแค่ไหนก็ตามนะคะและบางคนเชื่อว่าเมื่อคุณหลั่งน้ำตาเพราะความรักน้ำตานั้นจะไหลลงสู่แม่น้ำโอชุนค่ะและเธอเองก็ จะรับรู้ถึงความเจ็บปวดนั้นพร้อมทั้งปลอบโยนกระตุ้นให้คนที่คุณรักเนี่ยหันกลับมาหาคุณนะผู้ศรัทธาก็มักไปอธิษฐานนะด้วยการหยดน้ำผึ้งลงแม่น้ำนะแล้วก็ถวายดอกไม้สีเหลืองค่ะซึ่งเป็นสีประจำตัวของโอชุนนั่นเองนะสำหรับประเพณีที่เกี่ยวข้องกับเทพีโอชุนนะคะก็จะมีหลายเทศกาลด้วยกันแต่ว่าเทศกาลหลักๆเนี่ยก็คือเทศกาลโอชุนซึ่งเป็นเทศกาลที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนะคะคุณผู้ชมที่จัดขึ้นที่แม่น้ำโอชุนค่ะโดยผู้คนเนี่ยจะแต่งกายเป็นชุดสีเหลืองทองนะมีการถวายน้ำผึ้งดอกไม้ส้มแล้วก็มีการร้องเพลงบูชาด้วยไฮไลท์ของพิธีนี้ก็คือการเทน้ำศักดิ์สิทธิ์ของโอชุนลงในแม่น้ำพร้อมกับคำขอพรในด้านของความรักการแต่งงานแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์นั่นเองค่ะคุณผู้ชมและนี่ก็คือเรื่องราวความรักความศรัทธาความงามที่เยียวยาเกิดขึ้นท่ามกลางธรรมชาติที่งดงามของประเทศไนจีเรียค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะหมดเวลาสำหรับรายการในวันนี้แล้วค่ะดิฉันและทีมงานก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ